โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่ 2 ของซีรีส์ freestyle นะครับ แนะนำแนวทางการเล่นนะ ก็ในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำแนวทางการเล่น Point Guard หรือว่า PG นะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ตัวเกมมีกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดสร้างตัวใหม่หรือว่ามีตัวที่เวลยังไม่ถึง 16 เนี่ย ก็เข้ามาแล้วมันจะมีของขวัญให้ EXP นะครับ ให้เป็นเลเวล16 ไปเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเงื่อนไขต้องทำอะไรยังไงนะครับ ก็คือหลังเปิดเซิร์ฟนี้มาเนี่ย ก็คือปิดปรับปรุงวันนี้นะครับ ก็ให้เราสร้างตัวใหม่ หรือว่าจะเอาตัวเดิมที่เวลไม่ถึง 16 อยู่แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะสร้างใหม่ไปเลยนะ โอเค ก็ Point Guard นะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัย สนใจพวกค่าสถานะต่างๆนะ ผมก็ขอบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ คือมันไม่ต่างกันขนาดนั้นอะเราชอบตัวไหนก็สร้างๆไปเถอะนะครับ อันนี้ผมจะเอาตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวปิงปองเนี่ยผมมีละนะก็ขาด2ตัวนี้ เมโลนี่ก็ท่าทางก็จะเวลาที่เขาเรียกว่าท่าดีใจนะก็จะกวนๆหน่อย โอเคแต่ผมเอาตัวนี้เพราะว่าจะเอามาปั้นก่อนนะเป็นการ์ดส่วนสูงของการ์ดก็จะมีผลนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวเล็กเนี่ยมันก็จะบางทีค่า running ค่าอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะจริงๆค่าสถานะเนี่ยไม่ต้องไปแคร์มันมากก็ได้นะ เพราะว่า feeling ที่เราเล่นตัวละครในเกมจริงๆอ่ะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือมันจะต่างกันที่ feeling การเล่นมากกว่านะ ความรู้สึกของเราอ่ะโอเค ผมเอาตัวเล็กแล้วกัน จะได้มี steal เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้ก็เป็นตัวละครพิเศษนะ เราก็เติม cash เข้าตัวละครก่อนนะ ถึงจะกดสร้างได้นะครับ หรือว่าได้สิทธิ์จากบิงโกนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวเวลหนึ่งนะ กดเข้าปุ๊บดูดิ กิจกรรมมันมาเปล่า โอเค แล้วก็มาเช็ค mailbox เลยนะ นี่ไงมาละเนี่ย กิจกรรมนะครับเนี่ย เขาจะให้เป็นการ์ด EXP มาครับกดรับปุ๊บ อ้าวหาเรื่องละ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอมันแป๊บนึงให้มันอัพเลเวลก่อน โอเค นี่ก็คือ เมื่อ15ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นให้เลือกตำแหน่งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาดูความต่างของมันนะ ก็ PG เนี่ยจะเป็น ตัวที่ไป roam นะเป็น ตัว support นะครับคือค่าสถานะเนี่ยก็จะบล็อกได้นะมี power ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ว่าแลกกับ3แต้มที่จะแม่นไม่เท่า SG นะ โอเค ก็สำหรับ skill ที่จำเป็นนะ แน่นอนว่าเหมือนเดิมนะครับ skill อันนี้เรียกว่ากบนะครับก็คือพุ่งเก็บบอลนะก็ซื้อไว้ สกิลนี้ถ้าเราอยาก save ตังค์ไว้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะPG สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ running pass นะครับ โอเค Alley Hoop เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อมาก็ได้นะเราส่งธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ทำแต้มได้อยู่ดีนะ ก็ส่วนตัวก็มองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครซื้อไปใช้ก็ต้องดูโอกาสดูจังหวะกันดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนมาบังข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ บอลหลุดไปเลยนะ อันนี้ก็เป็น skill หลอก diff นะ ก็ส่วนตัวมองไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่จริงๆก็สำหรับ point guard จริงๆสำหรับการ์ดผมไม่แนะนำให้ diff เท่าไหร่นะเพราะว่า มันเสี่ยงแล้วก็ ถ้าเกิด คุณทำพลาดเสียบอลอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ มีเรื่องกันอีกนะครับในทีมก็ไม่แนะนำให้ไป diff เล่นกันเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นพวกท่าทางหลอก ท่าทางทำแต้มอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ว่าอยากจะเอาไปใส่อะไรเงี้ยนะครับ โอเคอีก skill นึงก็ Quick Fill In เนี่ยถามว่าจำเป็นไหม ถ้าเกิด คุณเล่นเก่งจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องก็ได้นะ แต่ก็เอาไว้กรณีฉุกเฉินอ่ะ เวลาโดนบังโดนอะไรเงี้ยนะ skill เนี้ยมันจะมีประโยชน์นะครับ ช่วยให้เราตามประกบ ทันนะ ก็ ต้องซื้อไว้นะครับ โอเค ก็ skill catch ผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะพูดถึงแค่ skill ที่มันใช้แต้มคะแนน point เนี่ยซื้อนะ เพื่อเป็น guideline คนที่ เล่นสายฟรีหรือว่าเล่นแล้วแบบ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะไปได้ไกลหรือเปล่าอ่ะ มันจะโอเคหรือเปล่า จะเติมดีไหมอะไรเงี้ย ที่เหลือก็เป็น skill เวลเยอะเนาะ ก็ คงไม่ต้องพูดถึงละ โอเค เราก็เล่นแค่ skill หลักๆก็พอนะ โอเคสำหรับ freestyle เนี่ย ก็แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ ถ้าเก็บบอลนี่ก็ดีนะ เวลาบางทีเนี่ยเก็บบอลแล้วมันติดไอ้ตัวเนี้ยมันก็วิ่งไหลไปต่อเลยนะ ถ้า diff ถ้าอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะ ถ้า diff ที่แนะนำให้ซื้อก็จะมีแค่ เดี๋ยวผมดูนะนี่ back roll triple 2นะ แต่อันนี้เป็นท่า catch นะ มันจะ diff ออกไปด้านข้างอย่างเงี้ยนะ ก็คือ ถ้าเกิด diff ที่ออกไปด้านข้างที่มันไม่ใช่พุ่งไปข้างหน้า เวลาโดน face up โดนอะไรเงี้ยมันก็จะ ไม่หลุดนะ ไม่ล้ม ก็มีท่านี้นะ ใช้ F catch ใครที่ไม่ได้เติมเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะจริงๆอ่ะท่าเนี้ย เราก็เล่นแบบอดทนเอานะ ก็สำหรับท่ากบต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่นะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็ ถามว่ามันช่วยให้ไกลขึ้นไหม จริงๆระยะมันก็เท่าเดิมอะนะ แต่ความรู้สึกมันแบบมันไหลไปต่อไงมันทำให้เรา ตัวเราอ่ะจะไปอีก position หนึ่งนะครับ ก็ดีนะ ถ้าซื้อไว้ก็ดีนะ นี้เป็นท่าประกันนะครับ เขาจะเรียกประกันภัยนะ เวลาเรา diff ไปแล้วติด face up เนี่ย แล้วมันจะล้มใช่ไหม มีโอกาสติดท่านี้นะครับ ก็ซื้อไว้ก็ดีแนะนำให้ซื้อนะ เพราะมัน ลดโอกาสที่บอลจะตกไปเลยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ระหว่างที่ติดท่านี้มันจะโดน steal ง่ายนะ ก็เอาไปใช้ด้วยความระวังนะ ก็คือถึงบอกไงว่าไม่แนะนำให้ไป diff นะครับ โอเคก็ skill ของเวล16ก็คงมีแค่นี้ ของเวล31เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ skill นี้ก็เป็น skill กบอีก skill นึงนะ ซื้อไว้ก็ดีถ้าไม่มีถ้า กะจะ save point ไว้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น ท่า drift อีกท่าหนึ่งที่เป็น drift ด้านข้างนะก็แนะนำให้ซื้อ แต่อันนี้น่าจะเป็น cash มั้งถ้าจะไม่ผิดนะก็ ใครที่ไม่เติมก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะ โอเคแล้วก็ท่านี้นะครับเป็นท่า drift ด้านข้างเหมือนกันท่านี้เป็นท่าใช้ point ซื้อได้นะ ถ้าเกิดใครจะเล่น drift ก็ซื้อไว้นะครับใครไม่เล่น drift ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่จริงๆมันก็คือก็คงต้องซื้อติดไว้แหละนะเพราะว่านานๆทีเรามีโอกาสมันก็ต้องเอากันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกท่าตบที่มันเพิ่มมาใหม่นะก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่ซื้อไว้ก็ดีนะเพราะว่าผมเห็นบางทีเนี่ยกดตบผิดจังหวะแต่ท่านี้มันขึ้นมาเนี่ยก็ตบโดนเฉยเลยนะ โอเคที่เหลือก็เป็นพวกท่าแคสท่ายิงอะไรเงี้ย โอเคครับก็สำหรับ skill ที่จำเป็นของ point guard นะผมก็เอามาแค่ กบแล้วก็ running pass แล้วก็ quick fill in นะ ส่วน freestyle ผมไม่ซื้อมาเลยนะโอเค ต่อไปนะครับ ตอนนี้เช้าอยู่ยังไม่มีคนเล่นนะ ก็ไปห้อง training แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคนที่จะเล่น Point Guard เนี่ย ควรจะทำการเรียนรู้บทบาทของ ตำแหน่งตัวเองนะครับ
Come on, everybody! We're all waiting for the big show! Yeah, let's nice pass!
ก็คือ Point Guard เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่เป็นตัว roam แล้วก็ support คนในทีมนะครับ คือ เราไม่จำเป็นจะต้องไป dribble สร้างจังหวะ ให้ตัวเองนะครับ dribble อะไรเงี้ยนะ เราก็แค่ส่งเพื่อนอย่างเดียวนะครับเราเห็นเพื่อนว่างๆเงี้ยกด ใช้ QE ให้เป็นประโยชน์นะ
Yeah, nice pass! Wide open! Wide open! Yeah, nice pass!
แล้วก็ Nice Pass เนี่ยก็คือมันจะมีเสียงขึ้นมานะ Wide Open กับ Nice Pass นะครับ
Wide open.
เนี่ย NPC มันส่งติดไหนนะ
Yeah, nice pass. Wide open. Nice pass. Yeah, nice pass.
ยิ่งค่า pass คือค่าส่งบอลเราสูงเนี่ย โอกาสติดไนก็จะมากขึ้นนะ แล้วก็ เวลาส่งเนี่ยก็ลดโอกาสที่จะโดนตัดบอลนะ แล้วก็ point guard เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ หาห้องง่ายที่สุด หาทีมง่ายที่สุดนะ คือใครๆก็ถามหาแต่ point guard เพราะว่ามันเป็นตัวส่งครับ ก็คือถ้าใช้ QE running pass เนี่ย
Wide open.
โอกาสที่จะโดนตัดบอลเนี่ยมันต่ำกว่าที่จะมากด S ส่งธรรมดานะ
Yeah, nice pass. Wide open.
เวลาเพื่อนเดินติดตัว ประกบอ่ะ
Yeah, nice. Yeah, nice, nice pass. Nice pass.
โอเค ก็สำหรับ point guard เนี่ยหน้าที่หลักๆเลยอ่ะก็จะมีแค่ เนี่ยรับส่งบอลให้เพื่อน
Nice pass. Wide open.
นะ
Yeah, nice, nice pass.
ที่เหลือก็วิ่งอยู่ที่เราวิ่งนะ การวิ่งของเราเนี่ยก็อาจจะวิ่งหลอกล่อสร้างจังหวะให้เพื่อนว่างๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าไปยิงเองนะ แต่ถ้าเกิดเราว่างจริงๆอ่ะ เราค่อยยิงเองก็ได้นะครับ
Three-point basket.
PG มันจะไม่ค่อยแม่นนะครับ
Wide open. Three-point basket.
บางทีมันก็ไม่ลงนะ
So easy to dunk on you fools.
โอเค ก็
Wide open. Nice pass.
ต่อไปนะครับ เรื่องการ dribble นะครับ อย่างที่บอกก็คือไม่แนะนำให้ไป dribble นะครับ คือจริงๆอ่ะ PG เนี่ยเรา แค่ส่งเพื่อนอ่ะมันก็พอแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงตัวทำแต้มในทีมเราเนี่ย ยังไงเขามันก็เป็นตัวทำแต้มที่แบบชัวร์ๆอยู่แล้วนะ ก็ส่วนใหญ่ที่จะจัดทีมกันก็ เป็นพวกpower forward หรือว่า small forward นะครับ ก็สำหรับทีมที่เป็น SG เนี่ย มันก็อีกแบบนึงนะ อยู่ที่ความเก่งของ SG คนนั้นนะว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมที่ใช้ forward ทำแต้มเนี่ย คือมันก็เป็นแต้มที่ชัวร์ๆอยู่แล้วนะ เราก็ทำแต้มไหลไปเรื่อยนะ ไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะครับ โอเค ก็สำหรับภาคนี้นะมันทำ trick dribble ต่อเนื่องของ point guard ไม่ได้นะ ต้องใช้ back dribble 2 นะ เอาไว้เดี๋ยวสอนในคลิป SG แล้วกันนะครับ
Nice pass.
โอเค ก็สำหรับ PG เนี่ยก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะว่า คนที่จะเล่นสายส่งเนี่ย เราก็ส่งอย่างเดียว ก็พอเนี่ย
Yeah, nice pass.
ไม่จำเป็นต้องไป dribble แล้วก็ค่อยส่งอะไรเงี้ยนะครับ มันไร้สาระนะครับ
Yeah, nice pass. Wide open.
ก็ dribble เนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับ PG เนี่ยเราส่งอย่างเดียวก็ เล่นได้แล้วนะครับ
Yeah, nice pass. Yeah, nice pass. Wide open.
โอเค
Nice pass.
อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น Point Guard นะครับ ก็ สำหรับคลิปแนะนำต่างๆเนี่ยคงจะไม่ได้เล่นในแมตช์ให้ดูนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะตอนนี้ โอเค รู้สึกว่ามันยังผ่าน ไป ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะสอน SG ต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับ PG นะ ก็สิ่งที่แนะนำให้เล่นก็คือเล่นส่งอย่างเดียว เวลายิงเนี่ย เวลาว่างค่อยยิงนะครับ ไม่ต้องไปฝืนดิฟ พยายามจะทำแต้มหาจังหวะตัวเองอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ เราวิ่งวิ่งไปเนี่ยเดี๋ยวก็มีโอกาสเองนั่นแหละนะครับ เพราะว่าตัวทำแต้มในทีมเนี่ยมันจะชัวร์อยู่แล้วนะ โอเค ก็สำหรับ SG นะครับ skill ที่จำเป็นเนี่ย ก็จะมี เก็บบอลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Face Up เหมือนกันนะ แล้วก็ มี skill นี่ backing up ก็คือเป็นการ dribble ถอยหลังนะอย่างเงี้ยท่านี้ แล้วก็ต่อเนื่องจากท่า backing up 2 ไอต่อจากท่า backing up เนี่ยก็จะเป็นท่า back dribble 2 นะครับ คือถ้าเรา dribble ติดท่า back dribble นั่นใช่ไหม มันก็จะ dribble ต่อไปนะครับ ก็ช่อง skill ก็จะใช้เกิน 5 ช่องหน่อยนะ ถ้าเกิด เราไม่มีช่องใช่ไหม เราก็ เอา skill บางอันออกก็ได้นะ ที่เราคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ โอเค ก็สำหรับ skill นี้นะ pass after back to เนี่ยก็คือ เรา dribble อะ แล้วเรากด S ระหว่าง dribble เนี่ย มันจะส่งบอลไปเลยนะ ก็คือการล้มอะก็คือสมมติเวลาเรา dribble แล้วมัน ไปในทางตัวประกบใช่ไหมมันจะล้มเนี่ย เรากดส่งบอลเนี่ย มันก็จะส่งบอลไปเลยนะ มันจะไม่ล้มนะครับ จริงๆ skill มันมีอีกนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ก็ที่เหลือก็มันแล้วแต่ว่าคุณจะซื้ออะไรมา เป็นลูกเล่นให้ตัวเองนะครับ skill นี้นะครับที่แนะนำ Back to Jumper นะครับ มันจะยิงได้หลังจากที่เรากด dribble เลยนะครับ แต่ แนะนำสำหรับเลเวล 45 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลต่ำกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะยิงไม่ลงนะครับ โอเค ก็ไปห้อง training เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีห้องนะครับ
Yes, it's time for the big show, baby! Start!
ก็สำหรับ SG นะครับ เป็นตำแหน่งทำแต้มนะครับ ที่จะคล้าย small forward นะครับ ก็คือสามารถยิง 2 ได้เหมือนกันนะแต่จะไม่แม่นเท่า small forward นะ
Jump shot.
แต่ส่วนตัวโดยความรู้สึกเนี่ย มันก็ดีอยู่นะครับ
Wide open. Yo, man, nice assist. Wide open. Shot. Yo, man, nice assist.
โอเค สิ่งที่ SG จะแทบจะชัวร์เลยเนี่ยก็คือ 3 แต้มนะครับ
Three-point basket.
มันก็อยู่ที่ค่าของตัวละครแล้วด้วยนะ
Aw, shoot.
แนะนำให้ดันค่า
Point basket.
3 แต้มให้ เกิน 80 นะครับ
It's so easy.
มัน จะเริ่มแม่นละ
It's so easy.
นะ จะไม่ค่อยยิงแล้วบอดนะ
Yeah, yeah. Three-pointer. Wow, that was a great pass.
โอเค ก่อนที่เราจะเล่นตัวทำแต้มเนี่ย ก็จะแนะนำให้รู้จักระบบเกมบางอย่างก่อนนะ
Nice pass. Yeah, nice pass.
อันดับแรกก็คือการบอดนะ คนจะเรียกกันว่า เอ้ย บอดว่ะ กูบอดว่ะ ยิงบอด ยิงไม่ลงอะไรเงี้ย มันคืออะไรนะ การบอดเนี่ยมันก็คืออาการนึงของเกมนะ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกัน ก็คือเรายิงยังไงมันก็ไม่ลงอะนะครับ
Three-pointer!
เนี่ยเรา ว่างๆมันก็ไม่ลง
Aw, shoot. Rebound!
ไม่ใช่ลูกเดียวนะ คือมันติดต่อกันหลายลูกอะแล้วไปยิง2อะไรเงี้ย layup อะไรเงี้ยไม่ลง
This is easy.
บางคน dunk ไม่ลงเนี่ย นั่นแหละนะครับ
Nice pass.
การบอด ก็การบอดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเป็นระยะนึงอ่ะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็ต้องลองทำแต้มไปจนกว่ามันจะลงอะนะ
Oh, rebound!
ถ้าเราลงเมื่อไหร่เนี่ย มันก็ถือว่าหายบอดละนะครับ
Woo, that was easy!
โอเค ก็สำหรับ SG นะครับ ตำแหน่ง SG เนี่ย สิ่งที่อยากแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือควรจะเรียนรู้การกดวิ่งไปมาไปมาเนี่ยนะครับ ก็คือวิ่งไปรอบๆหาช่องยิงตัวเองเนี่ย
Yeah, nice pass. Wide open.
แทบจะไม่จำเป็นต้องดิฟนะครับเอาจริงๆอ่ะ
Wide open. Yeah, nice pass. Wide open.
เนี่ยเราวิ่งกระชากได้นะครับ
Nice pass. Nice pass. Nice pass. Wide open. Nice pass.
อยู่ที่จังหวะของเรากับจังหวะเพื่อนที่ ส่งนะเนี่ย
Yeah, nice pass. Wide open.
ถ้าเพื่อนส่งจังหวะดี
Nice pass.
คนเทพๆก็ เลยชอบ PG สายส่งไวๆอย่างเงี้ยนะครับ
Yeah, nice wide open.
ก็คือส่งยัดมาเลยอะไรเงี้ย
Yeah, nice pass. Wide open.
เนี่ย
Nice pass.
มันจะวิ่งกระชากนะ ครับ
Wide open. Wide open.
อันนี้ก็คือการวิ่งกระชากนะ ก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะกดวิ่งไปมานะก็สำหรับ SG เนี่ย
Yeah, nice pass. Wide open.
มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่นิ้วไวๆหน่อยนะ เนี่ย ระหว่างรับบอลก็กดวิ่งสวน
Nice pass. Nice pass. Yeah, nice pass.
โอเค ก็สำหรับการดิฟนะ สิ่งที่สาย drift จะต้องรู้ก็คือการเผา drift ที่หลายๆคนชอบบอกกันนะ ก็คือมันจะ drift ท่าแรกทิ้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเอาเพื่อนมาบังหรือว่าไปถอยไปข้างหลังก็มา drift เล่นอย่างเงี้ยนะ ก็ส่วนตัวเนี่ยไม่แนะนำให้เอาเพื่อนบังนะบางทีเนี่ยมันมีบั๊กอยู่นะแบบ drift ชนเพื่อนอะนะแล้วก็บอลหลุดตรงนั้นนะครับ drift ไปชนเพื่อนตัวเองนะ ใครที่เผา drift บ่อยๆก็น่าจะเคยเจออยู่นะ โอเค ก็สำหรับการ drift นะครับ ส่วนตัวก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะแล้วแต่สถานการณ์นะถ้าเกิดเอาไป drift บ่อยๆเนี่ยก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะชินกับแนวทางการเล่นเรานะว่าเรา drift อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็จะมาปิดเราได้ง่ายกว่าเดิมนะ โอเคก็ ไหนๆก็ใส่ท่า back drift 2มาแล้วเนาะ
Yeah, nice pass.
เรากด drift ใช่ไหม เราก็กดลูกศร ออกจากแป้นอ่ะก็คือลูกศรลงนั่นแหละ อย่างอยู่ข้างนี้ก็คือลูกศรออกจากแป้นก็คือข้างขวาใช่ไหม เราก็ drift ขึ้นลงอย่างเงี้ย แล้วกดออกจากแป้นแล้วมันก็จะ drift ถอยหลังนะ โอเคพอเรา drift ถอยหลังปุ๊บเนี่ยเราก็กด ทิศทางไปต่อว่าเราอยากไปทางไหนนะ
Yeah, nice wide open.
โอเคแล้วก็ skill ที่ บอกว่าส่งระหว่าง drift เนี่ยก็คือเวลาเรา drift จะล้มเนี่ยกด S นะครับมันก็จะส่งไปเลย
Nice pass. Wide open. Nice pass.
นะครับมันก็จะการล้มส่วนหนึ่งนะ
Nice pass. Nice pass.
โอเคแล้วก็ ก่อนจากกันวันนี้เนี่ยก็จะ ฝากเทคนิคการ drift ต่อเนื่องไว้นะอันนี้ SG เนี่ยทำได้ชัวร์ๆ PG นี่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอเวลให้มันถึงก่อนเนาะแล้วได้ skill มาเดี๋ยว ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ให้เราใช้ back drift 2นะ เสร็จปุ๊บ สกิด W นะครับก็คือถ้าเรากด W เนี่ยมันจะเป็นเลี้ยงลูกอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะปล่อย ห้ามกดทิศทางนะถ้าเรากดทิศทางปุ๊บเนี่ยมันก็จะ หลุดกลายเป็น หมุนอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแค่สกิด
Nice pass.
W แล้วปล่อยอย่างเงี้ย
Yeah, nice pass.
นะ
Nice pass. Yeah, nice pass. Wide open. Yeah, nice pass.
เนี่ยสกิดอย่างเงี้ยนะครับ โอเค
Wide open.
drift เสร็จปุ๊บ W แล้วก็ drift ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ใหม่ๆก็อาจจะไม่ค่อยชิน นะ
Yeah, nice pass.
เดี๋ยวก็ชินเอง โอเค แล้วก็สำหรับคนที่ diff นะครับ ถามว่าทำไมไม่แนะนำให้ diff เพราะว่าทุกครั้งที่ เรา diff เสร็จอะ
Yeah, nice pass.
มันจะติดสถานะ steal ง่ายนะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะโดน steal กันรัวๆจนหัวร้อนก็มีนะครับ ไม่ว่าท่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยสมมติเนี่ย สมมติ diff เสร็จเนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะที่ diff เสร็จอะมันจะ steal ง่ายมากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดจะทำเทคนิคอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงนะ มีโอกาสโดน steal ประมาณ 90% นะครับ ก็คือส่วนน้อยที่จะ steal ไม่ติดนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำให้เล่นสาย diff นะ
Wide open.
โอเคก็สำหรับคนที่
Nice pass.
ตามประกบ SG สาย diff นะครับ วิธีตามประกบก็คือไม่จำเป็นต้องไป
Wide open.
face up นะ ก็คือคุณก็วิ่งตามประกบธรรมดาเนี่ยแหละเวลาเขา diff เนี่ย ถ้าเกิดว่ามี back diff 2เนี่ย มันก็จะถอยออกระยะนิดนึงใช่ไหม เนี่ย คุณก็ถอยปิดประมาณนี้ก็ได้เนี่ย ใช่ให้อยู่ใกล้ๆเส้น3ไว้อะก็คือเวลาเขายิงเนี่ยต้องเข้าไปตามตบทันนะครับ มันก็จะลดอาการขาหักนะ โอเค
Three-point basket.
ก็สำหรับ SG นะ คนที่แต้ม3แต้มยังไม่ถึง80เนี่ย
Oh, shoot.
มันจะยังไม่ค่อยแม่นนะคุณก็ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ้ยโอ้โหยิงไม่ลงเลยอะไร วะ
Yeah, nice pass.
นะครับ
Whoa, look at the assist.
พอ 3 แต้ม80 เนี่ยคุณจะเริ่มรู้ถึงความแม่นละ ถ้าเกิดคุณกักเป็นเนี่ย
Nice pass.
คุณก็กักแสกหน้าเลย
Wide open.
ก็ได้นะครับมันแล้วแต่จังหวะของ
Yeah, nice pass.
แต่ละคนด้วยนะ
That assist was off the hook.
มันจะมีความรู้สึกของคุณเองนะครับว่าจังหวะนี้ยิงได้จังหวะนี้ยิงไม่ได้นะ
Yeah, nice pass. Whoa, look at the assist.
ก็สำหรับตัวนี้นะตัวอลิสของผมนะครับ
Nice pass. Nice pass.
3 แต้มก็
Yeah, nice pass.
อยู่ที่ 93นะ
Nice pass. No goal.
ไม่มากเท่าไหร่ครับ บางคนยัดเป็น 100นะครับ
Yeah, nice pass.
จริงๆ
Wide open. Yeah, nice pass.
90 ก็พอแล้วนะครับ90ก็พอละ
Wide open. Yeah, nice pass. Yo, man, nice assist.
โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนนะครับ ก็
Nice pass.
มีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอม เมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Yeah, nice pass.